ไม่คือมันเป็นการติดเทรนด์ทวิตเตอร์ของน้องดูน้องบาสในซีรีส์เรื่องนี้ Gen Y The Series ซึ่งทางผู้จัดพี่โอกับตูมมาสนิทกันอยู่แล้ว แล้วตูมจัดรายการแฉข่าวเช้าอะครับทุกเช้าตูมต้องมีการอัปเดตเทรนด์ทวิตเตอร์3อันดับ ซึ่งน้องเขาติดเทรนด์กันบ่อยเราก็เลยแซวแบบเราอิจฉาเพราะจริงๆกับตูมมาเจอดุลก่อนในรายการรู้ไหมใครโสดแล้วคือตูมชอบน้องเขามากแล้วอยู่ได้มาเล่นแบบจิ้นกับบาสในเรื่องนี้ตูมก็เลยแบบอิจฉาจนสุดท้ายแล้วตูมได้ติดเทรนด์มะตูมแพ้แล้วพานติดเทรนด์ทวิตเตอร์ แฟนๆเขาก็เลยอยากให้แบบมารับเชิญมาเล่นแบบแซวๆน้องๆในเรื่องนี้เฉยๆครับ
แสดงว่าเราต้องเล่นเป็นมือที่สามเขาเหรอฮะหรือไง
จริงๆตูมเป็นอาจารย์ครับเพราะว่าวัยเรา ได้ไงความรักมันจะเกิดขึ้นอาจารย์ วัยเราไม่ได้จริงๆคือเขาเด็กกันมากแต่ว่าคือในเรื่องนี้ตูมก็มีบทที่สามารถทำให้คนหมั่นไส้ได้นิดนึง อะไรนะครับ
เอา
เป็นว่าตูมให้ทุกคนรอดูดีกว่าพฤศจิกายนนี้ครับ
คือเรายังคงความแบบว่า ร้ายนิดนึงถึงแม้ว่า
คือจริงๆเราใช้ inner ตัวเราเพราะว่าเราก็ชอบดุลมากจริงๆอ่ะดุลเขาหล่อเราชอบอะน้องคือเอ็นดูน้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่เป็นเล่นเป็นตัวเองสนุกสนุก เอ็นดูเล่นเป็นตัวเองแต่จริงๆคือเราไม่ได้เป็นตัวร้ายแบบร้ายมากคือเรามาสาย comedy ตลกมากกว่าครับผมสงสารนะคุณแขนสั้นแล้วคุณ ไม่คุณจูอย่างเงี้ย โอเค
แล้วถ้าบานไม่อยู่ทำไงคะ
อะไรนะ
ถ้าบานไม่อยู่ทำไงคะ
ถ้าบาสไม่อยู่ ถ้าบาสไม่อยู่ตุงก็กางร่มให้น้องตลอดอยู่ ใช่แต่น้องๆน่ารักครับจริงๆน้องๆทุกคนน่ารักหมดเลยครับใน
สรุปว่าเรารับงานเพราะเป็นเพราะผู้ชายใช่ไหม
ใช่
ไม่เพราะว่ารู้สึก
ใช่ ไม่จริงๆรับงานนี้เพราะสนิทกับทางพี่โอมากด้วย1 2แล้วก็คิวได้พอดีด้วยได้แค่วันเดียวด้วยของเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เหรอ
แค่วันนี้วันเดียวที่ตุ้มว่าง
ฮอตมาก
จริง อัดถ่ายก็วันนี้ก็6ชุดไปเลย เปลี่ยนชุดเป็นว่าเล่นเลยสนุกแต่งตัวอยู่ในมหาลัยเหมือนอยู่ปารีสมากงงตัวเอง
มีนอกบทไหมมีนอกบทไหมพี่ตู
ก็ตูมเป็นคนที่ชอบใส่ inner ตัวเองไปอยู่แล้วจริงๆไม่อยาก spoil เยอะอยากให้ไปดูเพราะว่าน่ารักมากจริงๆครับ ครับหมดแล้วเนาะขอบคุณ
ให้ฝากซีรีส์
ก็ฝากแล้วกันนะครับ Gen Y The Series นะครับผมเป็นซีรีส์เขาแบบวุ่นวายวุ่นวายนิดนึงสำหรับซีรีส์น้องใหม่ที่กำลังจะมา on air ทางช่อง 3 เห็นเขาบอกว่าประมาณ 11 พฤศจิกายนนี้ครับพฤศจิกายนนี้ครับ ครับผม
ความรักเราเป็นยังไงบ้าง
ความรัก
ความรักเรา กับพระเอกช่องมาก
ความรักก็เหมือนซีรีส์เลยฮะวุ่นวายฮะ วุ่นวาย
หลายคน
อะไรนะครับ
หลายคน
มันจะมีหลายคนได้ไงคนเรารักใครได้แค่คนเดียว
ช่องมากสีคือยังไงอะไรยังไง
อะไรนะ
พระเอกช่องมากสีที่มาที่ไป
แหล่งข่าวมาจากไหน ตีท้ายครัวใช่ไหม มดดำคชาภาอีกแล้วใช่ไหมไม่มีอะไรครับก็เรื่อยๆ
แต่ดูเราเขินนะ
ตรงนี้นึง
ทำไมเสีย
เราไม่มีพิรุธพิรุธเราไม่ได้เลย
ไม่มีอะไรแต่เราเขินนะคะ
ไม่มีพิรุธ
เขินแรงนะคะ
สงสารน้องเขา
อ่ะน้องเขาเป็นใครอ่ะ
เพราะเป็นรุ่นน้องเหรอฮะ
อ้าว อ้าวกูหลุดเอง ไม่แต่ตัวตูมอ่ะคือจากอดีตนะครับตูมแฟนเก่าตูมแต่ละคนก็เป็นแบบอายุเยอะกว่าตูมหมดเลย ใช่ก็เลยแบบพอตอนนี้เรากลับมาโสดนะครับเราก็เลยอยากจะแบบถ้าเกิดจะเปิดใจคุยอยากลองคุยกับเด็กดูบ้าง
อันนี้ก็คือหมายถึงว่าจะมีแฟนรุ่นน้อง
อยากลองดูอยากลองคุยดูก่อนว่ามันจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วลองคุยดูเป็นไงบ้างคะ
ได้ลองยัง
<laughs> ลองคุยใช่ไหม ไหนอยากพาไปกินข้าวเหมือนกัน โอเคครับก็จริงๆแล้วน้องๆทุกคนที่รู้จักน่ารักหมดทุกคนอยู่แล้วครับ
มีอักษรย่อไหมคะเขา
อันนี้ไปรู้จักได้ยังไงพี่
อะไรครับ
ชื่ออะไรนะคะเขาชื่ออะไร
เนี่ย อักษรย่อ
อยากพูดอักษรเต็มก็ได้ค่ะ
ไม่จะได้เลือก ไม่จะได้เลือกรูปประกอบให้มันดูแบบเข้ากัน
พูดชื่อเต็มเลย
อะไรนะ
จะได้เรื่องรูปประกอบไปเข้ากัน
เรื่องรูปประกอบรูปอินเสิร์ต
เรื่องรูปประกอบเหรอ
ให้มันดูเข้ากัน
แหมเลือกรูปคนก็รู้สิ <laughs> คือตุ้มยังไม่อยากพูดเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องแบบมันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่มีอะไรมันคือพี่น้องคุยกันครับพี่น้อง
ไปรู้จักไป
มีลงรูปคู่ในไอจีบ้างไหมจ๊ะ จะได้ไป
เคย
ลองดูว่าเป็นใคร
ลองดู ตัดช้อยถูก
ถ้าเกิดจะ เอาเป็นว่า โอ้ยเดี๋ยวกัน
เขารู้ไหมว่าเราจีบเขาอะเพราะเราดูเขินมากเลย
บ้าเนี่ยทุกคนตูมเวลาจะคุยกับใครตูมจะชัดเจนมากว่าเฮ้ยอันนี้ชอบแบบพี่น้องนะอันนี้พัฒนาได้มากกว่าพี่น้องนะ
แล้วคนนี้ชอบแบบไหน
แล้วอันนี้
ข้อสอง
พัฒนาได้
พยักหน้า
ไม่ก็เราก็ตอบเผื่อเขาดูอยู่อายเขา
เอาพี่ตุ๊กไปรู้จักหรือว่าคุยกันมานานอย่างเนี้ย
อ๋อก็อุ้ยตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วครับใช่ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว
ไปสนิทกันได้ยังไง
เจอกันเนี่ยครับผมข้างนอกตามงานอะไรอย่างงี้แต่ว่าตูมจีบเขาก่อนนะฮะ ไม่จะบอกว่าผู้ชายทุกคนในชีวิตตูมจะจีบก่อนหมดเลยตูมจะจีบก่อนหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยคือจะเลือกแบบเลือกคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยสูงดีอะไรอย่างเงี้ยอะไรนะครับ
แล้วคนนี้เขาดีอย่างไร คนนี้เขาดีอย่างไร
ตรงสเปคยังไงบ้างดีอย่างไร
เป็นเด็กที่ไม่งี่เง่าอะครับเป็นเด็กที่ไม่งี่เง่าเป็น
เขาผิวเข้มไหมคะคนนี้
แล้วแต่การจัดแสงฮะ
ตอนแรกที่เราบอกว่าจะจีบเขาเขาแบบ
โอ้ยตายแล้ว
ตกใจไหม
อะไรนะครับ
ตอนแรกที่เราบอกว่าจะจีบ
ชุดปารีสมันร้อน
กลัวหรือตกใจยังไง
คือเนื่องด้วยจากว่าคือตูมไม่อยากคือเนี่ยไม่อยากจะตอบเหมือนดาราตอบอะคือ
เป็นดารา
ไม่อยากตอบเหมือนดาราตอบคือ
อันนี้ตอบเป็นมะตูม
ในความเป็นจริงถ้าตอบแบบดาราก็คือแบบว่าจริงๆมันยังไม่มีอะไรมันเป็นพี่น้องกันเราเรื่องอนาคตหนูยังตอบไม่ได้
ถ้าตอบแบบมะตูมอะ
แต่ถ้าเป็นมะตูมก็คือก็อยากได้เขา อยากได้เขาแต่ถ้าเกิดมาพูด เขาอาจจะหนีไปก่อนก็ได้เพราะมันยังไม่ได้จุด process ที่คบกันแบบ 100%
พี่ตูมแล้วเขารู้ตัวไหมครับว่าเราจีบ
คำถามแรงมาก
เขาแบบเขาจะพูดทุกวันเลยแบบพี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆ
แสดงว่าเรารุกหนักมาก
ไม่หนักครับไม่หนักตูมจริงๆตูมไม่แบบ ไม่แตะเนื้อต้องตัวด้วยซ้ำ ถ้าเขาไม่เริ่มแตะก่อน
ก็คือเราไม่อยากใจง่ายเดี๋ยวดูเราง่ายไป
มันไม่ได้เกี่ยวกับใจง่ายหรอกครับมันเกี่ยวกับว่าตูมจะให้เกียรติน้องมากคือว่าคือตูมรู้ว่าถ้าเกิดแบบมีข่าวหลุดออกมาว่าเป็นใคร ผลเสียมันไม่ได้เกิดกับตูมเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตูมเป็นอย่างนี้แต่ว่าผลเสียจะไปเกิดกับเขากับทางงานเขาครอบครัวเขาตูมไม่อยากให้มันเกิดวันนั้น
มันก็เป็นความรักที่ปกปิดไป
มันยังไม่ใช่ความรักมันคือ
สมมติในอนาคต
ถ้าในอนาคตถ้าเกิดเราคุยกันแล้วแล้วเราคุยแล้วเราคิดว่ามันไปกันรอดเขาก็ต้องพร้อมที่จะเปิดเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่อยากคบแบบหลบๆซ่อนๆเหมือนกันอันนี้คือมันต้องแต่มันเพิ่งเริ่มเองพี่มันยังเพิ่งแบบโอ๊ยตอกต่อยแบบ puppy love อะไรอย่างงี้แบบเพิ่งเริ่มคุยเฉย
ถึงขั้นไหนแล้วถึงขั้นไหนแล้วถ้าถามไป
จับได้แค่ไหน
คุณฮะคำถามนี้ส่วนตัวมากเลยฮะพูดได้เหรอฮะ
ไม่อยากฟัง
ก็ไปมาหาสู่ได้ครับไปมาหาสู่ได้ใช้คำนี้ได้
แต่เนื้อต้องตัวแค่ไหนตกลง
จับมือ
พี่เขาบอกว่า
กินข้าวดูหนังฟังเพลงเต้นระบำอะไรไปตามเรื่องตามราวแต่ว่าจริงๆแล้วตุมมีคุยหลายคนอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าตุมก็คุยหลายคนไม่ใช่คุยแบบเป็นแบบจีบหลายคนคือเราจะเลือกไว้อยู่แล้วว่าคนนี้ถ้าเกิดเราจะเปิดใจรับใครคนนี้จะมาเป็นคนแรกๆถูกต้องไหมแต่เราก็แบบว่าเวลาไปไหนคือเราก็ยังสถานะโสดก็จีบได้ครับผมเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองอยู่แล้วเพราะเราก็ไม่รู้อนาคตว่ากับคนนี้จะรอดหรือเปล่าเราก็ต้องค่อนข้างระวังตัวเองด้วยเพราะว่าทุกครั้งที่เปิดพอมันไปไม่รอดก็ชาวเน็ตก็สมน้ำหน้าครับ
อันแล้วอย่างเวลาเราไปจีบคนอื่นแล้วเขาเห็นเขาหึงไหมคะ
ไม่เลยนะมีแต่เราละมั้ง คือตุมจริงๆตุมไม่ได้ตุมมีอะไรตุมบอกคือเวลาตุมคุยกับใครตุมจะคุยแบบเริ่มจากการเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนไปก่อนก็แบบเนี่ยวันนี้ไปที่นี่นะมีคนมาจีบด้วยไง ถึงบ้าเขาบอกตามสบายเลยพี่เขาบอกว่าแหมจะไม่จีบยังไงพี่น่ารักขนาดนี้ ว่าสั่น
เราก็สวยอยู่อ่ะ
พาเขาไปเจอเพื่อนเราบ้างหรือยังคะ
อุ้ย อ่ะไม่ต้องถามมดดำกับบุโกะว่าไง
ยังไม่เจอครับ
อืม
พี่บุ๊คพี่มดก็สืบกันอยู่ครับเขายังไม่รู้ แต่ว่าเพื่อนที่สนิทสนิทอาจจะรู้ครับ
เราคิดว่าเราจะปิดไว้ได้นานขนาดไหน
วันนี้ความแตกเลย
ตูมคิดว่าความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายความลับมันไม่มีในโลกหรอกวันที่เราเริ่มต้นคุยเราคิดว่าเราไม่เปิดหรอกสุดท้ายวันนี้พี่ๆดูสถานการณ์ตอนนี้สิฮะ ไม่จ่อแล้วมันยังไงเราเป็นคนสาธารณะเรายอมรับอยู่แล้วเราไม่ได้โกรธเราเข้าใจพี่ๆก็ต้องอยากทำข่าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ตุ้มขอไว้นิดนึงแล้วกันว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่อ่ะตุ้มไม่ปิดแต่วันนี้มันยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่ 100% ครับซุบซิบอะไรกันคะนักเรียน ครับผม
เดาอยู่ว่าเป็นใคร
เดานะ
สรุปสอนย่อได้ไหมล่ะ
เขาไม่รู้จะรูปไหนประกอบก็ต้องเป็นเงาดำนะเขาไม่หล่อนะ
อักษรย่อไม่ได้ อุ๊ย เทสตูมดีทุกคนครับ
ดีกรีพระเอกหรือเปล่า
หลอก
พระเอกปะคะ
พระเอกพระรอง
เขาบอกว่าพระเอกช่องมากสี
อ่ะ
เอา
ใครพูดอันเนี้ย
รู้เลยเนี่ย
พี่เชาหรือเปล่าวะหลุดมาจากใครวะ
อ่ะ ไม่ช่องเจ็ด
แสดงว่ามันก็มีมูลมาหลายอัน
เร็ว
มันก็ต้องมีมูล
ที่ถูกต้องหมดเลยนะที่หลุดมาเนี่ย
ครับ
ร้อน
ร้อน
เป็นชุดเพิ่มมาด้วยชุดตัวเนี้ย
ดอกบอกนะน้ำขาเปียกมากตอนนี้คือ
อยู่หมอชิดปะคะอยู่หมอชิดปะ
<laughs> ที่นั่นก็โอเครถไม่ติดใกล้บ้านครับ แม่ ตีความกันไปเอง
อย่างนี้พอข่าวมันออกไปกลัวจะวางตัวลำบากมาต้องเจอหน้ากันไปกินข้าวต้องจับตามองกัน
ใช่ เพราะก็ต้องคุยกับเขาอะไรเงี้ยอืม
ตุ้มบอกเขาไปแล้วครับบอกเขาไปแล้วว่าเนี่ยวันหนึ่งก็ต้องเจอพี่ๆนักข่าวนะพี่ๆเขาต้องอยากแบบอยากรู้อยากแซวเพราะเราก็สนิทกับนักข่าวนักข่าวเขาก็เล่นกับเราเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติก็เหมือนเพื่อนในกลุ่มเรามีแฟนเราก็ต้องมึงกินใครอะอะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องปกติเราก็บอกน้องเขาอยู่แล้วน้องเขาโอเคครับไม่มีอะไร
น้องโอเค
น้องน่าจะโอเคมั้งครับน่าจะโอเคจนถึงตอนนี้แหละครับ แต่ฝากไว้บอกคือตูมไม่ได้ออกมาพูดก่อนนะคือมันมีคนมาถามเยอะมากหลายๆที่แล้ว
มีคนแซวมา
ใช่แต่วันนี้สถานะของเรายังเป็นพี่น้องกันอยู่ถ้ามันพัฒนาเมื่อไหร่ตูมสัญญากับพี่ๆทุกคนครับตูมจะเป็นคนจูงมือเข้ามาพูดตรงนี้เองครับ
ตื่นเต้นไหมกับการที่เราจะมีแฟนเด็กครั้งแรก
คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะอันนี้บอกก่อนนะแฟนคนแรกก็อายุแบบ30กว่าคนที่2ก็30คนที่3ก็30อัพหมดเลยอ่ะ อันนี้
เลขสอง
20 ปลายหรือ 20
ต้นกลางต้นกลาง
ต้นหรือต้นหรือ
ก็คือยังเด็กกว่าเราครับก็ยังเด็กกว่าเราเด็กกว่าเราเยอะครับเด็กกว่าเรา
ปลาย
คุกค่ะคุก
เด็กกว่าเรา8 เดือนครับ8 เดือนไม่ก็คือจริงๆตุมไม่ได้ซีเรียสเรื่องอายุหรอกแต่จริงๆแค่ตุมคบเด็กเพราะตุมมีความรู้สึกว่าพอคุยกับเด็กแล้วบางทีมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะเหมือนกันนะกับผู้ใหญ่มันต้องวางเรื่องอนาคตวางเรื่องอะไรอย่างนี้เยอะ1 2 3แต่เด็กบางทีเขาก็ แบบร่าเริงตามสไตล์เขามันทำให้เราแบบทำงานเหนื่อยๆมาพอได้คุยกับคนที่เขาแบบร่าเริงมันก็กระชุ่มกระชวยเฉยๆครับเอาเป็นว่าอัปเดตได้เท่านี้จริงๆครับผม
เอาไปที่เรื่องดีๆค่ะซื้อเปิดร้านให้คุณแม่
อ๋อใช่ครับคือปีนี้เป็นปีที่แบบแม่ตุมป่วยหนักมากเข้าโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำให้ตุมรู้สึกตัดสินใจที่จะ ซื้อหุ้นนะครับทำหุ้นกับเพื่อนนะครับแล้วก็ซื้อร้านให้แม่แถวอารีครับผมก็เป็นร้านอาหารไทยอาหารฟิวไทยอีสานฟิวชั่นครับแล้วก็เป็นดนตรีสดแล้วก็มีเปิดขายค็อกเทลอะครับผม
อันนี้ให้แม่ดูแล
รู้แล้วมีชื่อร้านแล้วด้วยครับฝากไว้ด้วยนะฮะ
ชื่อร้านอะไร
นัวเนียบาอารีครับ ชื่อว่านัวเนีย
ใครแม่
ซื้อไปทั้งหมดหุ้นส่วนทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยที่
ดูแล
ก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่แต่ว่าคือจริงๆเราไม่ได้มีพี่ๆคนอื่นเป็นหุ้นด้วยนะครับมีน้องแม็กมีน้องปีโป้ช่องวันมีพี่แมนการิน นะครับแล้วก็โซนไอนุบาทองหล่อเป็นหุ้นด้วยก็คือเราทำด้วยกันเพราะสนิทกันหมดก็เลยมาทำด้วยกันครับ
อันนี้ทุ่มให้แม่เยอะไหม
ค่ะ
ก็
หมดไปเท่าไหร่
หลัก7หลัก8ใช่ครับผมใช่ครับยังไงก็ถึงครับเพราะว่าต่อเติมอีกยังไม่คือเปิดให้บริการน่าจะประมาณสิ้นปีก็คือตุมเป็นความฝันของแม่อยู่แล้วที่แม่อยากได้ตุมก็เลยเอาชื่อแม่เข้าเป็นกรรมการหุ้นส่วนเลยครับผมตุมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านเลยเป็นแม่คนออกเงินอย่างเดียวให้แม่คนเดียวเลยครับ
อย่างตอนให้แม่เองก็มีคลิปเซอร์ไพรส์แม่ก็จะร้องร้องไห้
ครับ แม่ดีใจมากเพราะว่าแม่ไม่คิดว่าเราจะแบบให้ร้านเขาเพราะปกติทุกปีตุ้มให้แต่เงินสดตุ้มทำงานให้แม่อย่างเดียวตุ้มไม่ให้ใครเลยชีวิตตุ้มมีแค่แม่กับผู้ชายเลยตุ้มไม่รู้จัก จริง
กำลังจะดีแล้วกำลัง
จริงๆพี่รู้เปล่าว่าตูมแบบไม่ช้อปปิ้งไม่อะไรของตัวเองเลยเสื้อผ้าแบรนด์เนมคือตูมเอามาจากพี่มดดำหมดเลยอ่ะคือตูมไม่ซื้อของฟุ่มเฟือยเลยอ่ะแล้วแบบสิ่งที่เราเสียเงินเยอะที่สุดก็คือแม่ครอบครัวแล้วก็ผู้ชายเท่านั้นเลย มันก็เลยทำให้แม่รู้สึกอันนี้เราชัดเจนตรงนี้มันก็เลยทำให้แม่มีความรู้สึกว่าจากที่เราอ่ะเคยให้แต่เงินสดมันก็หายตอนนี้กลายเป็นว่าเราอ่ะซื้อเป็นธุรกิจให้เขาเขาก็ดีใจนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันครับ
เดี๋ยวอินเสิร์ตพี่ตูมหน่อย
ผู้ชายชื่ออะไรนะคะ
กี่พยางค์ค่ะ
เอากี่พยางค์เล่นจะได้กี่พยางค์
ตอนนี้มีละครอยู่ปะคะ
แต่เขาต้องเป็นเด็กใหม่ในวงการใช่ไหม
เชิญไปเลย
ฉันจะไม่หลุด สะกดจิตเลยว่าฉันจะไม่หลุด
นิ่งเหมือนจะลาบวช
เขาตาติเขาเป็นแบบติ
ต้องมีสติมาก
กล้องนี้หน่อย
แต่ล่าสุดเขาจะมี
ยิงตัวเองอยู่เหรอ
ตราบใดที่ยังติดไฟ record สีแดง
พี่ตูมกล้องนี้นะ โอเค อีกรูปนะอีกช็อตนะ พี่ตูมขอสัญญาณช็อต
กูก็ไม่กล้าไปดูหนังด้วยกันแล้วเนี่ย
พี่ตูมอีกช็อต
ส่วนมากไปดูที่ไหนอ่ะ
พี่ตูมพี่ตูมต้องน้องหน่อย
พูดอะไรก็เป็นประเด็น
อ่ะพี่ตูมตรงนี้นะหนึ่งสองอีกที เยี่ยม
พี่ตูมค่ะ ตรงกลางหน่อยนะตรงกลางหน่อยค่ะเดี๋ยวกันขอบคุณค่ะ
ได้ไหม
ดูไม่จ่อยตรงกลางนี้ก่อนเหรอ
กลับไปละลายพี่จอย
ไม่เอาไม่ก่อน
ทุกวันถ่ายรูปเอามือถือถ่าย
พี่ตูมค่ะขอกล้องนี้ต่อนะคะ
เอาแนวตั้ง
กล้องนี้ด้วยค่ะ